สวัสดีครับ SunitJo Travel Channel YouTube ครับ วันนี้ผมอยู่ที่ ตรงข้ามวัดนวลจันทร์นะฮะอยู่ที่ถนนนวลจันทร์นะครับตรงนี้เขาเรียกว่าเต็นท์สเปซนะฮะ มาเจอร้าน หนึ่งที่น่าสนใจนะครับ เป็นร้านยำมะม่วงนะฮะตอนนี้เพิ่งจะตั้งร้านนะเมื่อสักครู่ฝนเพิ่งจะหยุดไปนะครับ แหมอุปสรรคเยอะมากเลยนะครับเมื่อวานก็ฝนตกแล้วก็ วันนี้ก็ เมื่อวานฝนตกด้วยไฟดับด้วยแต่วันนี้ มีฝนตกลงมาแล้วเพิ่งจะหยุดนะฮะแล้วก็น้องๆกำลังตั้งร้านกันอยู่นะครับ วันนี้นะครับ นี่ครับกำลังขมักเขม้นในการทำนะครับ เป็นน้องเปียโนนะครับ นี่ครับ ลูกค้าก็โอ้โหเหมือนกับนัดกันไว้นะครับมากันเต็มเลยนะครับตอนนี้นะครับ สวัสดีครับน้องเปียโน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับแหม
วันนี้อาจจะ
นึกว่าจะไม่ได้ขายซะแล้ววันนี้ฝนตก
ยัง ฝนตกค่ะ
ฝนตกนะโอ้โหนี่มะม่วงที่ว่ามะม่วงอะไรนะชื่ออะไรนะเมื่อวานบอก
เดือนเก้า
เดือนเก้านะผมก็งงเอ๊ะมะม่วงเดือนเก้ามันเป็นยังไงนะ อ๋อวันนี้มีมะม่วงเบาด้วย
ของที่เป็นรอยสัน
อันนี้พนักงานอะไรนะอเมซอนมาช่วยขายด้วย
หนูรับจ็อบค่ะพี่หนูรับจ็อบ
<laughs> อ๋อรับจ็อบหลายงานนะนี่ครับ อันนี้จะมีเห็นร้านเล็กๆอย่างนี้ก็จะมี1 2 3 4 5 คนมาช่วยกันลุมตรงนี้เลยนะครับ เนื่องจากว่าลูกค้า เข้าคิวรอเต็มเลยนะครับ ตอนนี้นะฮะ นี่ครับ นี่มะม่วงเบาโอ้ภาพนิ่งหน่อยภาพนิ่งหน่อย อันนี้เบาจากทางใต้นี่หากินยากนะเนี่ยเป็นบางฤดูกาลเท่านั้นเองนะครับ มะม่วงเบาน่ากินมากนะครับ
มะม่วงเบาก็มีนะคะถุงละ50 บาท
ร้านนี้ก็บอกว่ามีทีเด็ดที่ อะไรนะเขาเรียกอะไรนะน้ำจิ้มน้ำปลาหวานเขาเรียกน้ำปลาหวาน
อ๋อนึกว่าที่คนปอกใครได้ก็
ทีเด็ดน้ำแข็งด้วย
โชคดีมาก
ทีเด็ดน้ำแข็งด้วยน้ำแข็งเพื่อให้มันกรอบ
ค่ะ ลักกี้ไอซ์
อ๋อลักกี้ไอซ์เหรอ
ค่ะ
น้ำแข็งลักกี้ไอซ์
น้ำของลักกี้ไอซ์ค่ะ
อ๋อ อันนี้เพื่อทำให้มันกรอบนะอันนี้สูตรเด็ดเคล็ดลับของทางร้านเลย
ใช่ค่ะ ใช่
น้ำแข็งเย็นทุกก้อนค่ะไม่เย็นไม่ขายอ่ะ
ไม่เย็นไม่ขายนะเอาเย็นทุกก้อนแล้วกันนะอ๋อนี่ครับ
ค่ะ ค่ะ
ถึงว่าใจร้อน
ก็ตรงนี้เขาเรียกเขตอะไรครับ
อ่าวัดถนนนวลจันทร์ค่ะ
ใช่แต่ผมเห็นเขียนว่าบางขวดนี่คืออะไรบางขวดอ่ะใช่ไหม
บึงกลุ่มค่ะตรงนี้เขต
บึงกลุ่มนะ
น่าจะ
บางกะปิเหมือนกันป่ะ
ใช่ค่ะใช่
ขายกันยังไม่รู้กันมา
อ๋อนี่ขนาดมาขายยังไม่รู้ว่าที่ขายตรงไหนกันเลย
ใช่ใช่ใช่ค่ะพอดีพัดมาไงหน้าวัดพอดีเลย
อ๋อคนพัดถิ่นพัดมาตรงนี้
ค่ะพัดมาหน้าวัดพอดี
ตรงนี้เขาเรียกอะไรสเปซนะเป็นเต็นท์สเปซเต็นท์สเปซนี่คือเต็นท์
เต็นท์สเปซค่ะ ฮัลโหล
ประมาณขาวๆอย่างนี้นะฮะ
ว่าไงบอกมือไปโดนมือไปโดน
นี่ครับ
เมื่อมึงเอาอันนี้มาปะ
น้องเขาเป็นเขาเรียกว่า PR ร้านเหล้านะฮะ
เอาพุดดิ้งอะได้ทำปะ
ก็ยังไงก็ ต้องคุยกันนิดนึงฮะเรื่องการแต่งตัวนะครับเป็นความชอบส่วนบุคคลนะครับก็คือเขาชอบแบบนี้เองนะฮะไม่ได้เรื่องอื่นผมไม่ทราบนะครับเพราะว่าเห็นเขาเป็นอย่างนี้ผมก็เลย
เดี๋ยวเอาไปตั้งร้านมันให้
เห็นว่าน่าสนใจนะครับในเรื่องของการขายมะม่วงที่ผัน ตัวนะครับผัน หลังจากที่ตกงานมาเป็นปีแล้วนะเห็นน้อง เปียโนบอกนะก็อยู่บ้านเฉยๆไม่มีรายได้นะ ทีนี้เอ๊ะเอาไงดีก็เลยหันมา ทำอาชีพนี้นะฮะก็คือการขายมะม่วงนี่เองครับเดี๋ยวเราชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ นี่โอ้ยมะม่วงเต็มเลยข้างในนี่มะม่วงเพียบเลยนี่ผมแอบมาหลังร้านนะมะม่วงเพียบ
ค่ะ ถุงละ10 ชิ้นก็จะ
นี่จัดร้านยังไม่เสร็จเลย จัดร้านยังไม่เสร็จเลยนะนี่ทีมงาน1 2 3 4 5 6 6 คนเลยนะตอนนี้นะ
ค่ะใช้วันละ6 คนค่ะคนงาน
โอ้นี่ค่าแรงหลายตังค์นะนี่นะ
ค่ะ
<laughs> หรือว่ามาช่วยเฉยๆญาติพี่น้องนะ
ค่ะค่ะ
เนี่ยพอเปิดร้านก็ปุ๊บเลยโอ้นี่ต้องขาย2ล็อกแล้วล็อกเดียวไม่พอเนาะนี่ปกติตรงนี้ขายอะไรนะวัน
ขนมจีบค่ะ
ขนมจีบแล้ววันนี้ไม่ขาย
ขนมจีบฮ่องเต้เดี๋ยวมาค่ะ
อ๋อเดี๋ยวมานะอ๋อ
กำลังปั้นหมูอยู่
กำลังปั้นหมูอยู่
กินแป๊บ
นี่ครับ
ทันไหมถ้ายังไม่ทันเดี๋ยวก็ได้เธอเดี๋ยวเธอมา
ชื่อน้องเปียโนนะครับชื่อจริงน่าจะเป็นชื่อเกิดจากกรใช่ไหม
ค่ะ
ชื่อจริงชื่อเกิดจากกรใช่ไหมน้อง
ใช่ใช่
อ่ะชื่อเกิดจากกรนะครับ ก็เรียกง่ายๆว่าน้องเปียโนแล้วกันนะครับ นี่มาดูการหั่นมะม่วง อ๋อเนื้อส่องไปด้านนู้นจะเห็นเขาเรียกว่า น้ำพริกกะปินะเดี๋ยวเราไปสำรวจนิดนึงว่ามีอะไรบ้างนะด้านนู้นนะครับนี่ฮะ นี่ครับและนี่ก็คือผู้คนนะครับ นี่ครับอ๋อคนเพียบเลยนี่ใครมาก็ต้องมาถ่ายรูปแบบนี้นะ ตรงนี้จะเป็นร้านยำร้านยำจัดยังไม่เสร็จเลยมาดูร้านมะม่วงก่อนแล้วกันนี่น้องเปียโนนะครับ เดี๋ยวตรงนี้น้องเปียโนกำลังยุ่งอยู่นะครับเดี๋ยวเราค่อยให้น้องเปียโนบอกว่ามีน้ำพริกอะไรบ้างนะแต่เขาก็เขียนไว้นะว่ามีอะไรบ้างเนาะนะครับอันนี้เป็นกุ้งแห้ง เป็นกุ้งแห้งนะครับ อันนี้กุ้งแห้งฮะน้องเปียโน อันนี้กุ้งแห้ง อันนี้ปลาร้า อันนี้กะปิ นี่กะปิเฮ้ยกะปิมีสองแบบเลย นี่มีมะม่วงเบาด้วยนะฮะ อันนี้ลูกใหญ่นะฮะลูกใหญ่มากมะม่วงนี้ นี่ครับอ๋อเจ้าของเป็นชายคือคนเสื้อแดงๆนู้นนะฮะ นี่ครับแล้วว่าน้ำปลาหวานแรดแล้วจ้านะฮะ รถมาจอดข้างทางเพียบเลยครับตอนนี้นะฮะรถมาจอดข้างทางนะฮะเยอะมากนะครับก็ใครที่ยังไม่เคยมานะฮะก็แนะนำนะวัดนวลจันทร์นะครับ วัดนวลจันทร์นะฮะอยู่ถนนนวลจันทร์เลยนะครับเลียบทางด่วนมา สุดๆตรงรามอินทรานี้นะครับแล้วก็มากลับรถตรงตลาด นัดอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับด้านนี้นะครับเลี้ยวเข้ามานะ นี่ครับ
สั่งอะไรไว้คะ
ก็ ราคาชุดละ40 บาทนะครับ ชุดละ40 บาทนี่เป็นมะม่วงปกตินะนี่ยังตั้งร้านไม่เสร็จเลยคนมารอเพียบเลยนะครับ ไม่ใช่เฉพาะ ไม่ใช่เฉพาะมาดูน้องเปียโนอย่างเดียวนะเขา กะปินี่ก็ต้องแบบ รสชาติมันต้องโอเคนะฮะคนถึงมาซื้อซ้ำแล้วก็ บอกต่อกันนะฮะนี่ครับเป็นกะปิของทางร้านนะ4 แบบเลยนะฮะ4 แบบเลย
ก็รออยู่ไหมคะ
นี่ครับ
ของคุณพี่สั่งยังคะ สั่งแล้วค่ะเมื่อกี้ สองชุดใช่ไหมคะ
พอเปิดร้านก็ประมาณช่วงจะให้ดีนะครับ มาประมาณสัก4 โมงเย็นนะเป็นต้นไปนะครับ หรือถ้าใครยังมาเร็วกว่านั้นก็ได้แต่ว่ามาดูน้องเขาจัดร้านนะครับ อันนี้ก็เป็นคลิปของทาง เพจดังร้านเด็ดสตรีทฟู้ดนะครับ แล้วก็ ทางช่อง YouTube SunitJo Travel นะฮะก็ใคร ที่ชื่นชอบคลิปก็เข้าไปกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ หรือใครอยากมาชิมฝีมือของ น้องเปียโนนะฮะหรือน้องโกจกรนะฮะก็มาได้นะครับ ที่แจ้งไปแล้วเมื่อต้นนี้นะฮะ นะครับ
รีบเลย
นี่ครับ ก็คือเขาจะไม่ได้ปอกมาจากบ้านนะ เพราะว่ามันจะดำนะฮะก็คือมาปอกกันหน้างานตรงนี้เลยนะน่าสังเกตดูนะครับ จะไม่มีการปอกมาที่จากบ้าน ทั้งสิ้นนะฮะแล้วก็จะมาแช่น้ำแข็ง เขาเรียกว่าน็อกน้ำแข็งให้มันกรอบนะครับ อันนี้เจ้าของแฟรนไชส์เหรอครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าชื่ออะไรจ้า
ชื่อพี่น้ำค่ะ
พี่น้ำเนาะอ๋อคนที่ทักเฟซไปเปล่า
ค่ะ ใช่ใช่ใช่
อ๋อพี่น้ำมีกี่สาขาครับ
50กว่าค่ะ
50 กว่าเนาะ อ๋อ50 กว่าเลยเหรอ ในเฉพาะกรุงเทพหรือ
อันนี้
อันนี้สองชุดค่ะ
เป็นสาขาที่เปิดใหม่ล่าสุดอะค่ะน้องเป็น
อันนี้ น้องเปียโน
ล่าสุด
สาขาใหม่ล่าสุดเลยแต่ส่วนใหญ่สาขาอยู่ไหนกรุงเทพ
ใช่ค่ะ สาขาของพี่อยู่นี่ค่ะสาขาใหญ่ก็อยู่ตลาดเลียบด่วนรามอินทราเนี่ยค่ะ
อ๋อเลียบด่วนตรงนี้เหรอ
ใช่ตลาดเลียบด่วนอยู่ไม่ไกลนี่แหละอ่าฮะอ่าฮะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว อ๋อนั่นก็มีอยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วก็ส่วนใหญ่ก็สาขานี้อยู่ที่ไหนในกรุงเทพนี้ครับ
ตรงเนี้ยเขาเรียกว่าจริงๆมันเป็นถนนรามอินทรา40
อ๋อตรงนี้เหรอ
แต่ว่าชาวบ้านเขาเรียกว่านวลจันทร์เพราะว่าเขาอิงชื่อของวัดอะค่ะวัดนวลจันทร์ใช่
อ่า ถนนนวลจันทร์นะครับโอ้มี40-50 สาขาเลยเนาะนะครับ นี่มาดูวิธีการตัก อันนี้น้ำยาอะไรเอ้ยไม่
ปลาร้าค่ะ
ปลาร้านะ คนนึกว่าขนมจีนไม่ใช่นะครับเป็น น้ำจิ้มของน้ำปลาหวานนะ นี
ขอสามชุดค่รับ
อันนี้เขาจะให้มะม่วงเสร็จแล้วก็จะให้ น้ำปลาหวานด้วยนะ ถ้าเกิดไม่พอต้องซื้อนะน้ำปลาหวาน โอ้วันนี้ร้านหอยนะฮะ นี่ครับ มันจะมีกะปิหวาน จะมีปลาร้าหอมจะมีกะปิแห้งนี่กะปิแห้งอันนี้ แล้วก็น้ำปลาหวานน้ำปลาหวานคืออันนี้น้ำปลาหวานนะครับ สำหรับที่นี่ครับจะเป็นตลาดที่เปิดใหม่ไม่ถึงเดือนนะครับก็อยู่ตรงบริเวณนี้นะฮะเดี๋ยวจะแผนกล้องให้ดูเท่านี้ครับวัดนวลจันทร์อยู่ด้านโน้นนะวัดนวลจันทร์นะครับ มาเรียบด่วนรามอินทราสุดเลยครับสุดทางด่วนเลยถ้าไม่ไปวังน้อยเหลือทางโน้นนะฮะสุดรามอินทราก็ลงมานี่ นี่ เจ้าของสูตร มาแต่งรสชาติให้เองเลยนะฮะเจ้าของสูตรนะ ชื่อว่าน้ำปลาหวานแรดแล้วจ้านะฮะ ก็เป็นแฟรนไชส์นะครับ ถ้าเกิดใครอยากสนใจนะครับติดต่อ
ได้ค่ะ
น้องน้ำได้นะฮะ ส้มตำแรดแล้วจ้านี่ก็ search มาก็เจอเลยเนาะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ถ้าเกิดสนใจแฟรนไชส์ใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อเข้าไป
เพจน้ำปลาหวานแรดแล้วจ้าก็เจอเลยค่ะ
แรดแล้วจ้าเนาะราคาก็ไม่แพงนะ
ใช่ค่ะ
อ๋อไม่แพงนะติดต่อได้ในเพจนะครับเพจของ น้ำปลาหวานแรดแล้วจ้านะครับนี่ตามชื่อนี้เลยนะ ครับ
900นะคะสักครู่ค่ะ
นี่ครับ ช่วงนี้ก็ใส่แมสใส่อะไรสวมกันนะฮะทั้งลูกค้าทั้ง
ได้ หกชุด
น้องเปียโนด้วย
เป็นอะไรบ้างคะ
โอ้6ชุด ชุดละ40
กะปิหวาน กะปิหวานหนึ่ง น้ำปลาหวาน ค่ะ แล้วก็กะปิแห้ง อย่างละสองใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่
โอเคค่ะ
แยกเป็นชุด
ได้ค่ะ
อย่างละ2 3ชุด100 บาท อันนี้ถ้าเกิดจะซื้อเพิ่มได้ใช่ไหมครับ
ซื้อเพิ่มได้ค่ะ
กระปุกเท่าไหร่ครับ
20ค่ะมะม่วงเพิ่มชุดละ
อ๋อถ้าซื้อเพิ่มถ้าไม่อยากถ้าอยากนัวอยากแซ่บเพิ่มนะก็คือซื้อเพิ่มกระปุกละ20
ใช่ค่ะ
บาทแบบนี้ครับ
ขออีกถุงค่ะ
20 บาทนะฮะ
แล้วก็อีกหกชุดนะ
บางคนแบบ กลัวแบบว่ากินแล้วมันไม่ได้รสชาติที่ว่าแบบจุใจนะก็ซื้อเพิ่มไปเลยนะ โอ้โหขายหมดนี่ผมว่าได้หลายกระปุกนะ <laughs> อันนี้คือกะปิแห้งครับ
ขอบคุณนะคะ
นี่อ๋อแบบนี้ อันนี้คือ
ใช่ค่ะ
โอ้อันนี้กี่ชุดเนี่ย
หนูกลัวมันหกไม่ใช่อะไรหรอก นะคะ
นี่ใส่พริกสด ใส่พริกสดเข้าไปนะครับ
ค่ะ ได้นะคะ ได้ค่ะพอดี
นี่อันนี้กุ้งแห้งนะฮะ กุ้งแห้ง
ไม้ไว้ไหนคะ
นี่อยู่ข้างร้านหอยด้วยนะโอ้โหน่ากินด้วยหอยตัวเบ้อเร่อเลยหอยนางรมนะฮะ
ขออันนึงค่ะ ค่ะตั้งไว้เลยค่ะขอบคุณค่ะ ลองชิมเลยค่ะได้ค่ะ มีขายน้ำจิ้มเฉยๆไหมคะ มีค่ะขายยังไง
20 บาท
กระปุกละ20ค่ะ
20 บาทครับ
ค่ะ
หอยก็20นะครับ ดูพนักงานเขาก่อนเลยวันนี้มีความพร้อมมากเลย
อะไรบ้างนะคะ มีกะปิหวาน
ชุด สีแดงๆนั่นคือเป็นเจ้าของสูตรนะฮะ
แล้วก็น้ำปลาหวาน
ยำมะม่วงแรดละจ้านะครับ
ที่แยกเป็นชุดอย่างนี้ถูกต้องไหม
ใครสนใจแฟรนไชส์ก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับทางเพจผมก็ได้นะครับหรือว่าจะไปทางเพจที่ของ แรดละจ้าเลยนะฮะ มะม่วงน้ำปลาหวานนะครับ ข้นๆเลยครับข้นๆเลยนี่
พี่น้ำปลาหวานชุดหนึ่ง
ได้ค่ะ
นี่มาแล้วมาแล้ว อันนี้มะม่วงอะไรเดือนอะไรนะ
เดือนเก้าอ่อนค่ะ
เดือนเก้าอ่อนนะฮะผมก็เพิ่งจะเคยได้ยินนะเดือนเก้านะฮะแต่มะม่วงเบานี่เคยเห็นบ่อยมาก แล้วก็มะม่วงเขาเรียกอะไรมะม่วงแรดมะม่วงอะไรนี่เยอะนะครับแต่ว่ามะม่วงเดือนเก้านี่เป็นแบบนี้นะ นี่ครับอันนี้คือตัวอย่างของ น้ำปลาหวานแต่ละชนิดนะ นี่ครับชุดละ40 3ชุด100นะครับ อ๋อสแกนจ่ายได้ด้วยนะครับนี่ถ้าเกิดจะชิมตรงนี้เลยนะนี่ ใครชิมก็ชิมฟรีตรงนี้นะครับ บรรยากาศมันก็แบบครึมๆนิดนึงนะครับเนื่องจากว่าฝนตกในช่วงนี้นะครับ นี่ครับ
ขอมะม่วงชิมเยอะๆเลยจ้า
อ๋อนี่ชิมเหรอ
ใช่ค่ะอันนี้
ว้าว สามารถชิมได้เลยนะครับ มะม่วงเดือนเก้านะ แล้วมะม่วงเบาขายไงครับพี่
เบาชุดละ50ค่ะ
ชุดละ50อ๋อชุดละ50
เดี๋ยวคุณพี่ชิมได้
เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่ามะม่วงเบาเขาขายกันยังไงนะ แต่ว่ามะม่วงเดือนเก้าเนี่ยคือจะแยกน้ำไปให้นะฮะแยกน้ำปลาหวานนะครับ นี่เจ้าของแฟรนไชส์มาเองเลย เป็นร้านล่าสุดของทางแฟรนไชส์นะ <laughs> ปกติได้ไปบริการทุกแฟรนไชส์ไหมเนี่ย
ไปค่ะไป
ไปเหมือนกันเหรอ อ๋อไปทุกแฟรนไชส์เลยนะครับ50 สาขาในกรุงเทพนะต่างจังหวัดมียังครับ
ต่างจังหวัดมีแล้วค่ะ
มีแล้วเนาะโอ้ต่างจังหวัดก็มีขายเนาะ
ใช่ค่ะมะม่วง
แต่ส่วนใหญ่อยู่กรุงเทพนะครับ
เพราะว่าไม่ได้ว่าใส่สาร ใช่ค่ะที่ว่ากรอบยังไม่ได้ว่าใส่สารให้มันกรอบ
กรอบโดยน้ำแข็งนะเทคนิคของเขาคือใช้น้ำแข็งนะฮะน็อกน้ำแข็ง ไม่ได้ใส่สารอะไรฮะเขาบอก
ถ้าหั่นทิ้งไว้มันไม่อร่อยเหนียวใช่ค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ สวัสดีครับ